สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟังกันด่วนๆฟังกันยาวๆอีกแล้วนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ 2 ประจำฤดูกาลนะครับ ก็อาทิตย์ที่ 2 นะครับนัดสุดสัปดาห์แหม่ เมื่อคืนนี้มีเตะอยู่ 1 คู่นะครับ มีเตะอยู่ 1 คู่นะครับ ที่ลอนดอนสเตเดียมแหมเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เจ้าขุนค้อนนะครับ เปิดบ้านพบกับ เดอะบลูครับ สิงโตน้ำเงินครามครับ ดีกรีแชมป์สโมสรโลกผลปรากฏว่าแหม ต้านไม่ไหวนะครับ เวสต์แฮมต้านแชมป์สโมสรโลก ไม่อยู่นะครับ แพ้ไปด้วยสกอร์หลุดลุ่ยนะครับ1-5 ถล่มทลาย ส่งผลให้ เดอะบลูนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับแหม ไล่แมนซิตี้ลงมาอยู่ที่2นะครับด้วยคะแนนที่เหนือกว่า1คะแนนนะครับ ตอนนี้คะแนนเนี่ย หลังจากที่เชลซีเก็บได้3แต้มก็จะนำเป็นจ่าฝูงมี4แต้มนะครับ ไล่พวกแมนซิ ซันเดอร์แลนด์สเปอร์ ลิเวอร์พูลเนี่ยลงมาอยู่อันดับ ถัดๆไปนะครับ ก็ นี่คือล่าสุดนะครับมีอยู่1คู่ครับเมื่อคืนนี้มีอยู่1คู่นะครับเนี่ยท่ามกลางฝนตกพรำๆที่ประเทศไทยเรานะครับ หลายจังหวัดหลายพื้นที่นะครับที่ฝนตกนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่23สิงหาคมนะครับ2025 ตรงกับวันเสาร์นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆครับผม ก็ ข่าวตามแนวตะเข็บชายแดนทั้งภาค1ภาค2ก็ยังตึงกำลังกันอยู่นะครับแอดมินว่าน่า จะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าฮุนเซนเนี่ยไม่บ้าบอมาเปิดก่อนนะไทยเราไม่ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ เรามาดูนะครับตารางฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงอีกแล้ว คู่ที่2นัดประจำสัปดาห์คือคู่แรกของวันเสาร์ ไปที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรือใบสีฟ้านะครับ 18:30 น.ต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองนะครับนำทีมโดยโทมัสแฟรงค์นะครับโอ้โทมัสแฟรงค์ทำทีมได้ดีนะครับนัดแรกเนี่ยเก็บ3แต้มไปอย่างงดงามนะครับ ก็ไปดูคู่ต่อไปนะครับคู่ที่2นะครับของค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ3ทุ่มนะครับมีอยู่3คู่นะครับ3ทุ่มนะครับบอร์นมัธนะครับนัดแรกเนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูลไป2-4นะครับวันนี้จะเปิดวิตาลิตี้สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับ วูฟแฮมตันนี่ก็สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคิดว่าแอดมินน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับวูฟแฮมตันนะครับไปเยือนบอร์นมัธนะครับถูกคู่ถูกเวลาอยู่นะครับตอนนี้ ไปดูคู่ต่อไปเลยครับเบิร์นลี่นะครับ ไปที่เทปมัวนะครับ ก็เป็นคู่ที่ ขึ้นชั้นมาจาก The Championship ด้วยกันทั้ง 2 ทีมนะครับเบิร์นลี่นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ซันเดอร์แลนด์เนี่ยแบบ <laughs> โดนแซวกันใหญ่เอ้มึงเป็นใครอะไรแบบนี้ <laughs> เป็นภาพที่มีเสียงนะครับในเว็บไซต์ในออกขออภัยใน Facebook นะครับแหม แอดมินก็นั่งหัวเราะอยู่นะใครเครียดไปนิดนึงนะครับนี่ไอ้มึงเป็นใครดีอะไรแบบนี้ <laughs> ซันเดอร์แลนด์อยู่ที่3นะครับอยู่อันดับที่3นะครับตอน ต้นสัปดาห์หลังจากจบนัดแรกมาอยู่ที่2นะครับอยู่ที่2แหมก็ ถือว่าผลงานดีนะขอให้ดีไปตลอดนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับ ไปที่ Gtech Community Stadium นะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3ทุ่มตรงเช่นกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของ สิงห์สำอางนะครับแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่านะครับโอ้ ก็ถือว่า ไม่หนักไม่เบานะครับเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยครับแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยนัดแรกเสมอมานะครับเสมอนิวคาสเซิลมานะครับ ก็ถือว่าถูกคู่ถูกช่วงอยู่นะครับแต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไปแพ้ เจ้าป่ามานะครับ3ทุ่มเช่นกันนะครับคู่นี้ ดึกๆนิดนึงนะครับคู่นี้ ไปที่อิมิเรตสเตเดียมนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับแหมแฟนๆปืนใหญ่ไม่น่าจะผิดหวังนะครับพบกับลีดยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ย นัดแรกเก็บ3แต้มมาได้ว่าอาร์เซนอลนี่ก็ฟอร์มดีเหลือหลายนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยอาร์เตต้านำทัพไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดเก็บ3แต้มมาได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับก็นัดนี้เจอลีดไม่ยากนะครับตามทฤษฎีเนี่ยไม่ยากแต่หลักปฏิบัติไม่รู้ครับไม่รู้ ต้องดูที่แผนการเล่นแล้วว่าลีดยูไนเต็ดยุงทองเนี่ยจะมาไม้ไหนแล้วก็อาร์เตต้าจะมาสูตรไหนติดตามรับชมนะคู่ดึกนิดนึงนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ข้ามไปวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์นะครับแหมคริสตัลพาเลสนะครับ ผลงานดีนะครับคริสตัลพาเลสตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ 20 นาฬิกาครับ 2 ทุ่มในวันพรุ่งนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะครับที่เซลเฮิร์ปพาร์คสเตเดียมนะครับบ้านของคริสตัลพาเลสนะครับ ไปที่ฮิลดิกิสันสเตเดียมนะครับเอฟเวอร์ตันนะครับ ต้อนรับสนามใหม่ซิงซิงนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เจ้านกนางนวลนะครับไบรตันนี่ถือว่าแมตช์อย่างเป็นทางการแล้วของเอเวอร์ตันที่ใช้สนามนี้ ก็ไปดูว่าจะต้อนรับ3แต้มได้หรือไม่ตามหลักปฏิบัติและทฤษฎีแล้วเอเวอร์ตันต้องเปิดหัว ให้ดีนะครับต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับนัดแรกนี่แพ้มานะครับเอเวอร์ตันนี่แพ้มา ก็ จะเบิกล่องสนามฮิลดิกิสันได้หรือไม่นะครับด้วยประเดิม3แต้มได้หรือไม่เจ้านกนางนวลเนี่ยจะให้คำตอบนะครับไบรตันจะให้คำตอบนะครับ30 กว่ากิโลนะครับห่างจากแอนฟิลด์นะครับนะแต่ก่อนเนี่ย ที่ ของสนามเหย้าของเอเวอร์ตันนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับแอนฟิลด์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยย้ายไปก็35 กิโลนะถ้าแอดมินจะไม่ผิดนะครับมีคำว่า35ด้วยนะครับใช้คำว่า30บวกก็แล้วกันนะห่างจากแอนฟิลด์ไปนะครับ จากตำนานที่ยาวนานนะครับ จากกูดิสันพาร์คไปนู่นก็30โลอ่ะว่ากันไปถ้าอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลนะฮะ 22.30 นาฬิกานะครับ ไปที่คาเวนคอตเทจนะครับฟูลแลมนะครับ เจ้าสัวน้อยนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตรงกับเวลา 4 ทุ่มครึ่งของวันพรุ่งนี้นะครับแฟนๆแมนยู ต้องลุ้นนะครับตามหา3แต้มให้ได้นะครับตามหา3แต้มนะครับ ถ้าหากไม่ได้เนี่ยรูเบน อเมริมปีนี้ปิ๋วแน่นะครับหรือว่า จะให้ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลก็ว่ากันไปนะครับ ก็เห็นใจครับเห็นใจครับรูเบน อเมริมนะครับมาใช้สูตร 3-5 3-5-2 เหรอครับ ก็แล้วแต่นะครับตามสูตรไหนสูตรใครสูตรมันก็แล้วกันนะครับเวลาเล่นฟุตบอลแล้ว มันอยู่ที่ skill ของนักเตะด้วยแล้วก็ แผนการเล่น ด้วยนะสุดท้ายก็คือการแก้เกมในระหว่างเกม ว่ากันไปนะครับ ข้ามไปวันจันทร์นะครับเวลา 2:00 นตกเป็นวันอังคารนะครับวันอังคารที่26สิงหาคมนะครับนิวคาสเซิลนะครับจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าลิเวอร์พูลหงแดงนะครับ หงแดงเนี่ยไม่มี เจเรมี่ฟิมปงนะครับเจ็บที่เอ็นข้อเท้าหรือเอ็นร้อยหวายตรงน่องนะ ก็ว่ากันว่านู่นแล้วถึงเบรกทีมชาติถึงวันที่13กันยายนว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยัง หา เขาเรียกว่าอะไรตามหาศูนย์หน้าที่ใช่อยู่นะครับที่มาแทนดาวินนูนเยสนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีอิซักนะครับเข้าแถวรออยู่ก็150ล้านปอนด์จะปล่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับลดให้3ล้านปอนด์เหลือ147ล้านปอนด์ คือนักเตะ มันไม่มีใจแล้วครับก็คืออิซักนะบอกว่าอยากจะย้ายนะครับก็จริงๆ เอ็ดดี้ฮาวก็น่าจะปล่อยนะอยู่ที่เอ็ดดี้ฮาวนะครับจะปล่อยหรือแล้วก็ ชงเรื่องไปหาบอร์ดบริหารนะฮะก็ ถ้าปล่อยก็ปล่อยไปเถอะน้องมันก็อยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่แอดมินก็ยังใช้คำนี้นะครับ ประสบการณ์ใหม่เนี่ย ความท้าทาย อายุมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เพราะว่า นักฟุตบอลเนี่ยมันก็ เขาส่วนมากนะ พวกนี้เขาจะหาความท้าทายใหม่ๆไปเรื่อยๆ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 เดาว่า อิซักเนี่ย น่า จะย้ายครับแต่ไม่รู้ว่าจะย้ายแบบดีๆหรือว่าจะย้ายแบบยังไงโปรดติดตามรับชมนะครับผม สไลด์ที่2นะครับสไลด์ที่2นี่คือ สไลด์แรกนี่จะเป็นตารางนี่แหละฮะสไลด์แรกอ๋อขออภัยครับ เดี๋ยวนะฮะ สไลด์ที่2นี่จะเป็นคะแนนก็แล้วกันนะจะเป็นคะแนน อ่ะยังไงก็ติดตามรับชมนะครับคืนนี้นะครับทั้งหมดเนี่ย ติดตามความมันไปด้วยกันนะครับแหมทั้งหมด4คู่เลยนะไม่พูดมากนะครับติดตามรับชมไปด้วยกันเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ